วิวรณ์บทที่ 7 ชนอิสราเอล 44,000 คน รับการประทับตรา ต่อจากนั้นข้าพเจ้าได้เห็นทูตสวรรค์สี่องค์ยืนอยู่ที่มุมทั้งสี่ของแผ่นดินโลก ห้ามลมในแผ่นดินโลกทั้งสี่ทิศไว้ เพื่อไม่ให้ลมพัดบนบก ในทะเล หรือที่ต้นไม้ใดๆแล้วข้าพเจ้าก็เห็นทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งปรากฏขึ้นมาจากทิศตะวันออก ถือดวงตราของพระเจ้าผู้ทรงดำรงอยู่ และท่านได้ร้องประกาศด้วยเสียงอันดังแก่ทูตทั้งสี่ผู้ซึ่งได้รับมอบอำนาจ ให้ทำอันตรายแก่แผ่นดินและทะเลนั้นว่า จงอย่าทำอันตรายแผ่นดิน ทะเล หรือต้นไม้ จนกว่าเราจะได้ประทับตราไว้ที่หน้าผากผู้รับใช้ทั้งหลายของพระเจ้าเสียก่อน และข้าพเจ้าได้ยินจำนวนของผู้ที่ได้การประทับตรา คือผู้ที่มาจากทุกเผ่าในพวกอิสราเอลได้144,000 คน ผู้ที่มาจากเผ่ายูดาห์ ได้ 12,000 คน ผู้ที่มาจากเผ่ารูเบน 12,000 คน ผู้ที่มาจากเผ่ากาด 12,000 คน ผู้ที่มาจากเผ่าอาเชอร์ 12,000 คน ผู้ที่มาจากเผ่านัฟทาลี 12,000 คน ผู้ที่มาจากเผ่ามนัสเส 12,000 คน ผู้ที่มาจากเผ่าซิเมโอน 12,000 คน ผู้ที่มาจากเผ่าเลวี 12,000 คน ผู้ที่มาจากเผ่าอิสคา 12,000 คน ผู้ที่มาจากเผ่าเซบูลุน 12,000 คน ผู้ที่มาจากพงศ์พันธุ์โยเซฟ 12,000 คน ผู้ที่มาจากเผ่าเบนยามิน 12,000 คน มวลชนจากทุกประชาชาติ ต่อจากนั้นมาข้าพเจ้าก็มองดูและดูเถิด คนมากมายเหลือคณามาจากทุกเผ่าพันธุ์ ทุกชาติทุกภาษา คนเหล่านั้นสวมเสื้อสีขาว ถือใบตาลยืนอยู่หน้าพระที่นั่ง และต่อพระพักตร์พระเมษโปดก คนเหล่านั้นร้องเสียงดังว่า ความรอดขึ้นอยู่กับพระเจ้าของเราผู้ประทับบนพระที่นั่ง และขึ้นอยู่กับพระเมษโปดก และทูตสวรรค์ทั้งปวงที่ยืนรอบพระที่นั่ง รอบผู้อาวุโส และรอบสัตว์ทั้งสี่นั้น ก้มลงกราบหน้าพระที่นั่ง และนมัสการพระเจ้า และกล่าวว่า อาเมน ความสรรเสริญ พระสิริ ปัญญา คำโมทนา พระเกียรติ อำนาจ และฤทธิเดชจงมีแด่พระเจ้าของเราตลอดไปเป็นนิจ อาเมน แล้วคนหนึ่งในพวกผู้อาวุโสนั้นถามข้าพเจ้าว่า คนที่สวมเสื้อสีขาวเหล่านี้คือใคร และมาจากไหน ข้าพเจ้าตอบท่านว่า ท่านเจ้าข้า ท่านก็ทราบอยู่แล้ว ท่านจึงบอกข้าพเจ้าว่า คนเหล่านี้คือคนที่มาจากความทุกขเวทนาครั้งใหญ่ พวกเขาได้ชำระล้างเสื้อผ้าของเขาในพระโลหิตของพระเมษโปดกจนเสื้อผ้านั้นขาวสะอาด เพราะเหตุนั้น เขาทั้งหลายจึงได้อยู่หน้าพระที่นั่งของพระเจ้า และปรนนิบัติพระองค์ในพระวิหารของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน และพระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งจะทรงสถิตด้วย และปกป้องคุ้มครองเขา พวกเขาจะไม่หิวกระหายอีกเลย แสงแดดและความร้อนจะไม่ส่องต้องเขาอีกต่อไป เพราะว่าพระเมษโปดกผู้ทรงอยู่กลางพระที่นั่งนั้นจะคุ้มครองดูแลเขา และจะทรงนำเข้าไปให้ถึงน้ำพุแห่งชีวิต และพระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยดจากตาของเขาเหล่านั้น